สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อน้องนาทีนะคะ ถ้าคุณตามน้องนาทีมา คุณจะมีรายได้ทุกๆนาทีเลยค่ะ และนี่คือศูนย์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของ Wall Street เป็นช่องที่จะทำให้คุณรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
คุณคิดว่าผู้ประกอบการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีหนทางที่ประสบความสำเร็จที่ราบรื่นอย่างนั้นหรอ ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ประกอบการ เขาต้องเจอกับมรสุมมาก่อนที่จะเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอน ผู้ประกอบการน้อยรายที่สามารถสร้างบริษัทให้ใหญ่ขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นได้ ผู้ประกอบการจำนวนมากล้มเหลวอย่างน่าอนาถก่อนที่เขาจะบรรลุถึงฝัน เช่น อาจจะทำให้บริษัทดำเนินงานในสภาพที่น่าสังเวชหรือโดนไล่ออกไปจนถึงเข้าคุก และตอนนี้เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวของคนเหล่านี้ให้กับคุณ มากันที่คนแรก เจฟ บีซอส แอมะซอน เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของอินเทอร์เน็ต ก่อนที่ Amazon จะโด่งดัง เขาได้ผ่านการล้มเหลวหลายครั้ง หนึ่งในสิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดก็น่าจะเป็น C-Shop เว็บไซต์ประมูลออนไลน์ แบรนด์ที่ล้มเหลว แต่ในที่สุด Amazon ก็นำแนวคิดนี้ไปใช้กับ Amazon อีกครั้ง และในที่สุดเขาก็สามารถสร้างตลาดของ Amazon ได้ จนถึงปัจจุบัน มาถึงคนที่ 2 อีวาน วิลเลียมส์ ก่อนที่จะก่อตั้ง Twitter วิลเลียมได้พัฒนาพอดแคสต์เสียง ชื่อ Odeo ในฤดูร้อนปี 2548 ฟังก์ชันแรกสุดช่วยให้ผู้ใช้เปลี่ยนเพลงรอสายเมื่อโทรออก อัปโหลดเสียงและแชร์เสียง แต่ Odeo ไม่ได้ปรับปรุงมากนัก ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าครึ่งปีหลังจากการเปิดตัวของ Odeo นั้น Apple ก็ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มเสียงที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า iTunes ไม่นานหลังจากนั้น Odeo ก็ได้ปิดตัวลง นอกจากนี้ยังเป็นเพราะการแข่งขันส่วนหนึ่งของ iTunes อีกด้วย ดังนั้นทีมครีเอทีฟหลักจึงเริ่มปรับทิศทางทันที คำว่าสถานะจึงได้ปรากฏขึ้น พวกเขาคิดว่าเป็นเรื่องน่าดึงดูดมากที่จะแบ่งปันสถานะปัจจุบันกับทุกๆคน และในเดือนมีนาคม 2549 ทีมงาน Odeo ได้สร้าง Twitter เวอร์ชันแรก และในเดือนกรกฎาคมปีเดียวกันก็ได้รับการรายงานข่าวจากสื่อจำนวนมาก Twitter ที่มีอีวาน วิลเลียมส์คุมบังเหียนอยู่ ซึ่งเขาก็สามารถทำให้ Twitter เติบโตได้อย่างรวดเร็ว คนที่ใช้ Twitter ในปัจจุบันไม่มีใครที่ไม่รู้จักคนนี้กันนะคะ คนที่ 3 ลีด ฮอฟแมน นั้นถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกขานในวงการเทคโนโลยีสหรัฐว่าเป็นกลุ่ม PayPal Mafia ซึ่งมีบทบาทที่สำคัญหลังจากยุคฟองสบู่ .com ในปี 2000 ก่อนที่จะเริ่มก่อตั้ง LinkedIn และลงทุนใน PayPal ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ฮอฟแมนยังก่อตั้งเครือข่ายสังคมออนไลน์ Social Net แต่ในที่สุดมันก็ปิดตัวลง ในการสรุปประสบการณ์ในอดีตของเขา เขาได้แบ่งปัน2บทเรียนที่ได้เรียนรู้จากความล้มเหลวนี้ 1. ความรวดเร็วไม่ใช่วิธีที่ชาญฉลาดในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบ ผู้ประกอบการต้องเรียนรู้และยอมรับข้อบกพร่อง หลังการยอมรับข้อบกพร่อง 10% นั้น ความสมบูรณ์แบบถึงจะเกิดขึ้นได้ 2. จากจุดเริ่มต้นคิดว่าจะสะสมผู้ใช้ได้อย่างไร ไม่ถูกต้องที่จะขัดเกลาผลิตภัณฑ์ที่สมบูรณ์แบบก่อนดึงดูดลูกค้า บริษัทต่างๆไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากในการโฆษณา แต่ต้องเตรียมแผนการตลาดจากมุมมองของผู้ใช้ต่างหาก คนที่ 5 เรือตรีอากิโอะโมริตะ เป็นนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น เขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทโซนี่ ย้อนกลับไปในยุคแรกๆของโซนี่ ผลิตภัณฑ์ของอากิโอะโมริตะยังไม่เป็นที่รู้จักมากเท่าในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์แรกของบริษัทก็คือหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ซึ่งมันทำให้ข้าวไหม้ได้ คนที่ 6 โมโมฟุกุ อันโด ก่อนที่จะมีการคิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อันโดยังได้พยายามสร้างความสำเร็จให้กับผู้ประกอบการอีกนับไม่ถ้วน ก่อนหน้านี้อันโดเป็นบริษัทสินค้าโภคภัณฑ์ขนาดเล็กในญี่ปุ่น แต่ในปีพ.ศ. 2491 เขาถูกจำคุก 2 ปี ในข้อหาหลีกเลี่ยงภาษี และความโชคร้ายไม่ได้เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว และในที่สุดบริษัทของเขาก็ล้มละลาย เนื่องจากปฏิกิริยาลูกโซ่หลายครั้ง หลังจากการชำระบัญชี อันโดเหลือบ้านหลังเก่าเพียงหลังเดียว และเขาก็เริ่มตั้งใจคิดค้นศึกษาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในสวนหลังบ้านของเขา และในที่สุดบริษัทนิชชินฟู้ดจำกัดได้ก่อตั้งขึ้น โดยมีชื่อว่าบิดาแห่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเอง และก็มาถึงคนสุดท้าย มิลตันเฮอร์ชี่ ถ้าพูดถึงช็อกโกแลต คงไม่มีใครไม่รู้จักเฮอร์ชี่ช็อกโกแลต มิลตันเฮอร์ชี่เคยถูกไล่ออกตอนที่เขายังเป็นเด็กฝึกงานด้านการพิมพ์ หลังจากนั้นเขาก็ก่อตั้งบริษัทขนมขึ้นมา3แห่ง ซึ่งทั้งหมดนี้จบลงด้วยความล้มเหลว แต่เขาก็ยังยืนกรานที่จะทำช็อกโกแลตให้เจริญรุ่งเรืองต่อ แล้วก็อย่างที่เห็นค่ะ ว่าช็อกโกแลตเฮอร์ชี่เป็นที่รู้จักในยุคปัจจุบันมากขนาดไหน อ้อและอย่าลืมแปรงฟันหลังรับประทานช็อกโกแลตกันด้วยนะคะ ผู้นำธุรกิจเหล่านี้ แม้ว่าพวกเขาจะประสบกับผลกระทบจากความล้มเหลว แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเดินต่อไปบนเส้นทางของการเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุด สุดท้ายนี้อย่าลืมกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของน้องนาทีนะคะ ด้านล่างคลิปมีลิงก์กิจกรรม อย่าลืมแชร์คลิป แล้วมารับเงินสดที่น้องนาทีได้เลยนะ บ๊ายบาย